สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับ ห่อพัสดุมาอีกแล้วนะครับ ด้านหน้าก็เป็นชื่อเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา กรีดนะครับมาแกะว่าข้างในนี้เขาส่งอะไรมาให้เรานะครับ จะกรีดอย่างรุนแรงก็กลัวจะโดนของข้างในนะครับต้องกรีดอย่างระมัดระวังนะครับ เป็นห่อขนาดเล็กๆนะครับเป็นห่อขนาดเล็กแล้วก็ รู้สึกจะเบามากนะครับไม่หนักเท่าไหร่ รู้ก็ส่งสำลีมาให้เราหรือเปล่านะครับ ด้านในก็จะเห็นเป็นห่อเล็กๆนะครับเป็น ห่อหุ้มพลาสติกไว้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็น หลอดไฟ LED นะครับ หลอดไฟ LED มี LED ทั้งหมด 8 ดวงนะครับ เราจะมาทดสอบนะครับว่า สามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เป็นหลอด LED ขนาดเล็กๆนะครับ สามารถเสียบกับ ช่อง USB ได้นะครับ นี่นะครับ เสียบกับช่อง USB สำหรับ พวก อุปกรณ์ชาร์จมือถือนะครับ หัวชาร์จมือถือก็สามารถเสียบได้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ เตรียม ปลั๊กไฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองมาทดสอบ เสียบกับ USB นะครับ นี่ก็คือหัวชาร์จโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้หัวชาร์จนี่ลองทดสอบหลอดไฟ LED นะครับ ครับ เมื่อเสียบแล้วเปิดไฟ ก็ติดแล้วนะครับ หลอดไฟ LED ก็สว่างแล้วนะครับ สว่างมากเลยนะครับ ถ้าอยู่ในที่มืดนี่จะสว่างมากเลยนะครับ ขนาดอยู่ตอนช่วงกลางวันนี่ก็รู้สึกว่าสว่างนะครับ นี่นะครับ สว่างจ้าเลยนะครับ สามารถเอาไปแทนหลอดไฟบ้านได้เลยนะครับ บ้านใครที่มีหลอดไฟเก่าๆอยู่ก็ถอดทิ้งนะครับ แล้วก็ใช้หลอด LED นี่เสียบแทนได้เลยนะครับ แล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะครับ หลอด LED ไม่กินไฟเหมือนหลอดไส้ทั่วไปนะครับ กำลังไฟที่ใช้ก็คือ 5 โวลต์นะครับ สามารถใช้ได้กับหัวชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปนะครับ หัวชาร์จโทรศัพท์ เก่าๆที่ไม่ใช้แล้วนะครับ ก็เอามาเสียบกับหลอดไฟได้นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบอีกอันนึงนะครับว่าจะติดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เสียบแล้วก็ติด อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ติดสว่างมากเลยนะครับ แสงไฟสว่างจ้าแสบตาเลยนะครับ เปิดในตอนกลางคืนนี่สว่างโล่งเลยนะครับ เหมือนอย่างกับตอนกลางวันเลยนะครับ นี่นะครับ สว่างมากเลยนะครับ ท่านใดจะซื้อมาใช้ก็ ซื้อมาได้นะครับ ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ ตาม Shopee Lazada นะครับ เดี๋ยวถ้าท่านสนใจก็เดี๋ยวจะ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ มีหลอด LED ทั้งหมด 8 ดวงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วนะครับ 8 ดวงนะครับ นี่นะครับความสว่างของหลอดไฟ LED ใช้ USB นะครับ ถ้าท่านสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ ติดต่อสั่งซื้อได้นะครับ ตาม Shopee Lazada นะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ